ท่านผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์การวางระเบิดที่สยามพารากอนนะครับสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวกรุงเทพมหานครเพราะว่าสยามพารากอนนั้นถือว่าเป็นจุดใจกลางเมืองจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากตำรวจนะครับพบว่ามีผู้ต้องสงสัย2คนด้วยกันครับนั่งรถแท็กซี่มาจากบริเวณสยามสแควร์ซอย 7 ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อจากสยามสแควร์ซอย 3 ไปสู่สยามพารากอนได้สยามสแควร์ซอย 7 คือบริเวณนี้นะครับนี่คือสยามสแควร์ซอย 7 นะครับจากนั้นผู้ต้องสงสัยนะครับก็เดินทางไปยังจุดเชื่อมระหว่างซอย 7 กับซอย 3 คือบริเวณนี้ครับนี่คือซอย 3 นะครับเพื่อเชื่อมต่อไปยังสยามพารากอนต่อไปนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์วางระเบิดที่เป็นข่าวคราววันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยเบาะแสจากการดูกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุพบชายไทยต้องสงสัย2คน โดยทั้งคู่สวมหมวกแก๊ปใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนขายาวรูปร่างค่อนข้างท้วมก่อนเกิดเหตุได้เดินมายังจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ 19:30 น.จากนั้นได้เดินกลับไปต่อมาได้เดินกลับมาพร้อมกับถุงพลาสติกสีส้มแล้วหยิบสิ่งของในถุงขึ้นมากดเหมือนการตั้งเวลาและวางไว้ที่เดิมและยังคงนั่งอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุกระทั่งเดินหนีไปในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาต่อมาเวลา 20:06 น.ระเบิดลูกแรกที่อยู่บริเวณจุดบริการด่วนมหานครของกทม ซึ่งมีไว้สำหรับบริการด้านทะเบียนประชาชนรวมทั้งงานตรวจสอบและคัดรับรองทะเบียนราษฎรและบริการข้อมูลด้านท่องเที่ยวซึ่งตั้งอยู่จุดทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า BTS สยามอยู่ด้านห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนใกล้กับทางเข้าสถานีรถไฟฟ้า BTS สยามภายหลังระเบิดลูกแรกทำงานระเบิดลูกที่2ก็ระเบิดขึ้นห่างกันประมาณ30วินาทีตรงบริเวณลานน้ำพุพารากอนพาร์คหน้าห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนขณะที่เรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่สยามพารากอนมีการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าจุดเชื่อมต่อ BTS กับสถานีสยามที่มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปรวมไปถึงบริเวณห้างสรรพสินค้าสยามวันที่เชื่อมต่อกับสยามพารากอนก็มีการเพิ่มเติมด่านตรวจค้นเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้ในทั่วบริเวณของสยามสแควร์ก็มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วบริเวณตั้งแต่บริเวณลานจอดรถรวมไปถึงการคุมเข้มจุดรับแจ้งเหตุในสยามสแควร์นอกจากจะเป็นการรับเข้าแจ้งเหตุแล้วยังเป็นการดูแลความปลอดภัยและคอยตรวจสภาพความปลอดภัยจากบุคคลที่ต้องสงสัยที่อาจจะก่อเหตุได้โดยมีทั้งสิ้น 9 จุดด้วยกันคือบริเวณจุฬาซอย 64 จุดที่ 2 คือสยามสแควร์ซอย 2 จุดที่ 3 คือสยามสแควร์ซอย 3 จุดที่ 4 คือสยามสแควร์ซอย 5 จุดที่ 5 คือสยามสแควร์ซอย 6 จุดที่ 6 คือสยามสแควร์ซอย 7 จุดที่ 7 คือบริเวณสยามบายพาส จุดที่ 8 คือบริเวณข้างร้านแอนตี้แอนส์และจุดที่ 9 คือหน้าอาคารวิจิตรขณะที่สถานการณ์ภาพรวมของประชาชนในสยามสแควร์บรรดาห้างร้านสถาบันกวดวิชาบริษัทสำนักงานยังคงเปิดให้บริการตามปกติโดยประชาชนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตโดยส่วนใหญ่ยังเชื่อมั่นในมาตรการป้องกันความปลอดภัยของสยาม
ก็จริงๆตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ครับเพราะว่าผมก็เรียนแถวนี้ครับแล้วก็ต้องมาทุกวันนะครับใช้บริการบ่อยๆก็คิดว่าเขาคงมีระบบจัดการที่ดีแล้วก็คงตามจับคนร้ายได้แล้วคงมีการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็ค่อนข้างตกใจอยู่ครับเพราะอย่างวันนั้นที่เกิดเหตุก็มีเพื่อนๆใน Facebook หลายคนก็โพสต์กันแบบดูน่าตกใจมากว่าบางคนก็อยู่แถวสยามกินข้าวกันอยู่ครับก็เล่าแบบว่ามีระเบิดเกิดขึ้นนะอะไรครับแล้วก็คงมีคนแตกตื่นมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเท่าที่ผมดูผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าเขามีตรงไหนครับเท่าที่เห็นก็มีแค่สถานีตำรวจตรงใกล้ๆตรงแยกนี้ใช่ไหมครับ แต่ที่เหลือตรงหน้าห้างก็ไม่ค่อยเห็นมีอะไรนะครับ ก็คงเป็นบริเวณใกล้ๆ BTS ที่คนเดินทางเยอะๆครับแบบมีตำรวจมีอะไรมาดูไหนก็ได้ครับ
จริงๆก็ค่อนข้างใจฮะ ส่วนตัวแล้ว ไม่รู้สึกอะไรมากเพราะว่า รู้สึกว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย การป้องกันเนี่ยจะเข้มเป็นตามลำดับขึ้นไปเพราะว่าการเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอบสองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากเพราะฉะนั้น ทุกส่วนต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รอบสองอยู่แล้วครับ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าการป้องกันของสยามจริงๆอ่ะ ค่อนข้างปลอดภัยฮะปลอดภัยอยู่แล้ว ก็การดูแลรักษาค่อนข้างเป็นระเบียบมากอยู่แล้ว ที่จุดเสี่ยงน่าจะเป็น จุดที่รับตาหรือว่าจากตึกสูงอะไรประมาณนี้ ที่ป้องกันยากครับ
ก็ พอมีความจำเป็นต้องมาค่ะ ก็รู้สึกว่าต้องอย่าไปเดินที่แบบว่าเปลี่ยวๆแบบว่าแบบไม่ค่อยมีคนเลยอะค่ะ ก็แบบพยายามเดินถนนที่มันใหญ่ ๆ แล้วก็มีคนเยอะๆก็เริ่มหวั่นๆนะคะ <laughs> ว่าแบบเพราะตอนนั้นก็ดูเหมือนจะก็ยังมีคนเยอะอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้เวลาดึกมากก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ เรื่องมาตรการอะค่ะก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรขนาดนั้นว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะค่ะ ก็อาจจะถ้าเริ่มมีของมีมันเริ่มตรวจตามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือเรื่องของ รักษาความปลอดภัยรปภมาช่วยดูมากขึ้นก็น่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์การวางระเบิดสยามพารากอนเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็มีการวางมาตรการความปลอดภัยทั้งที่สยามพารากอนเองรวมไปถึงสยามสแควร์ทั้งบริเวณเลยนะครับติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรเข้ามาป้องกันเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกรวมไปถึงการหาผู้ต้องสงสัยมาให้ได้ด้วยครับ